สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยหวยไทยสี่ห้าหกค่ะ รอบนี้แอดมานำเสนอแนวทางของลาภลอยนะคะ งวดประจำวันพฤหัสบดีที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ อ่านับปกลาภลอยงวดนี้สามตัวมาที่ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ค่ะ มาได้หนึ่งตัวมา มาตัวเขาบอกสามตัวมาตัวอ่า ดูผลงานของเขางวดที่แล้วค่ะ ให้ห้าศูนย์หกมาที่หกบนนะคะ ออกสามสามหกค่ะ ประมาณนี้เลยของเขา ดูสถิติย้อนหลังสี่งวดซ้อน อ่า ผลงานเข้าตลอดนะคะ ติดที่บนนะคะสามตัวนี้ แอดมั่นใจมากเลยของลาภลอย อ่างวดนี้ จะจดไว้ให้ดูสี่งวดเข้าทุกงวดเลยค่ะ งวดนี้งวดวันที่หนึ่ง เดือนแปดหกเจ็ดอ่าเขาให้ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดแล้วก็หนึ่ง งวดนี้จะมาสักตัวไหม เข้ามาดีแล้วจะหลุดไหมคะอ่า มาร่วมรู้กัน ดูข้างในปกของเขาเลยค่ะงวดนี้ อืมศิลาเลขค่ะงวดนี้ ศิลาเลขข้อมูลหลักสิบให้ที่เจ็ดกับหนึ่งนะคะ ถ้าเจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด สาม ถ้าหนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ค่ะ หลักสิบเลขท้ายสองตัวให้ห้ากับหกนะคะ มีห้า ห้า ห้า สอง ห้า เจ็ด หก เจ็ด หก สอง หก ห้าค่ะ ห้า แปด หก แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า เด่นสุดเลย งวดที่แล้วตรงนี้ไม่เข้านะจ๊ะ ข้างบนข้างล่างเลยค่ะ อ่ายี่สิบชุดสูตรดารางวดนี้ค่ะ แคปไปดูได้ค่ะ แคปได้แคปอันนี้เลยท้ายสองตัว ยี่สิบตัวเยอะเหลือเกิน ไม่อ่านให้นะคะ อ่าที่แล้วไม่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะ ออกสองหนึ่งให้หนึ่งสองนะ ออกตัวกลับ ประมาณนี้นะคะ โชคชะตา งวดนี้ประมาณนี้แคปได้ค่ะหนึ่งสองสามสี่ อ่ามาดูหน้านี้อาม่าให้ลาบงวดนี้ค่ะ ให้เด่นที่หนึ่งกับเจ็ดนะคะหลักสิบหนึ่งแปดเจ็ดแปดค่ะ อ่ามีหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งตรงนี้สี่หนึ่งสองสี่เจ็ดสองเลยค่ะ อ่างวดที่แล้วไม่เข้าค่ะ ตรงนี้ มหาลาภเลขเยอะด้วยนะนอนมาค่ะ ตัวเลขค่อนข้างที่จะใหญ่ชัดเจนนะคะ อ่า นอนมาให้หนึ่งหกเจ็ดหกนะคะงวดนี้ ล่างสุดก็สี่หนึ่งสองสี่เจ็ดสองเลยค่ะ เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดสองเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งสี่ นอนมา มีหกสามให้สะออกสามหกมีหกสามด้วยนะหน้ามอนหน้านอนมา งวดที่แล้วเขาก็เข้าอยู่นะ อืม จับวางงวดนี้ค่ะแคปได้แคปค่ะ จับวางงวดที่แล้วอ่าเขาก็ให้หกสามนะคะออกสามหกออกหกสามนะ โอเคประมาณนี้เลยค่ะ คนตาทิพย์งวดนี้ค่ะ เก้าหนึ่งสองหนึ่งจ้าแคปได้แคปค่ะ แคปได้แคปนะจ๊ะ อ่าหลักสิบเลขท้ายมีสองเก้าศูนย์เก้าค่ะ หลักสิบอันนี้น่าจะบนเก้าหนึ่งสองหนึ่งค่ะเด่นสุดอ่า แคปได้แคปค่ะตัวเลขเยอะ ดึกมากแล้วนะจ๊ะวันนี้เร่งทำให้เสร็จนะคะ อ่าของเก่าค่ะ งวดที่แล้วไม่เข้านะคะให้ล่างออกบนหรือเปล่าให้สามหกล่างด้านออกบนเนาะ ดีไม่มีสองหนึ่งบนเอ๊ประมาณนี้ละจ้า ฟ้าสั่งงวดนี้ค่ะอาจารย์ฟ้าสั่งสี่สองเจ็ดตัวเดียวเลยค่ะ ตรงนี้ก็สองเจ็ดสองสามสองสี่สองสองอืม ชอบจังเลย ตัวเดียวเด่นๆให้เข้าตรงๆสักงวดนึงแม่ อืม อาจารย์ลาภลอยฟันธงงวดนี้ค่ะ แคปได้แคปค่ะมีศูนย์หกนะคะเด่นมาก เก้าศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์สองตรงนี้เก้าศูนย์แปดศูนย์จ้าท้าย เก้าหก แปดหกค่ะแปดสอง แปดเจ็ด แปดห้า เสียงแหบเสียงแห้ง อ่าไม่เข้านะคะงวดที่แล้วค่ะ ไม่ให้อุ้ย <laughs> ออกสามหกให้หกสามบ่อยมากเลย ออกเข้าตัวกลับให้ตัวกลับ ให้หกสามทั้งเล่มเลย ออกสามหก โยนเหรียญงวดนี้ค่ะสามกับหกเนาะ มีสามเจ็ดสามห้าสามสี่สามสองแปดหกแปดเจ็ดแปดห้าแปดสี่แปดสองเลยจ้าข้างล่าง อันนี้หกเก้าเก้าสองห้าสอง อืม ดู เหมือนเดิม หกก็จะให้หกสามออกสามหกนะคะ ถือว่าเข้านะ ให้ตัวกลับทั้งเล่มเลยให้หกสามทั้งเล่มเลยละมั้ง ลาภลอยก็ได้ หน้านี้ดัชนีชี้ทางเหมือนไม่มีอะไรนะคะ ดัชนีชี้โชครายวันใครอยากแคปไปดูแคปได้ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ หลักร้อยงวดนี้ค่ะ มีแปดมีห้ามีสี่หลักสิบ เจ็ดศูนย์สี่หลักหน่วยเจ็ดห้าสี่จ้าจับชุดได้ประมาณนี้ค่ะ อืม ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเข้านะคะหลักร้อยมาอยู่ สิบหน่วยหายอ่าประมาณนี้เลย สามลูกโต๊ดก็ไม่เข้า เลขพับบอกงวดนี้ค่ะ หนึ่งหกสี่หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งห้าเด็ดสุดหกสามหกแปดล่างเลยจ้ะ เลขพระบอก งวดที่แล้วไม่เข้านะคะพระบอก ประมาณนี้เลยค่ะที่แล้วไม่เข้า แต่ว่าตัวเด่นเขาหน้าปกเขาน่าสนใจมากเลย อ่า ลาภลอยฟันธงค่ะห้าหนึ่งสองห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ค่ะท้ายสองตัวแปดเจ็ดตัวเดียวค่ะแปดเก้าอ่า งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะจ๊ะลาภลอย ให้หนึ่งสองออกสองหนึ่งล่าง ให้บนออกล่างแล้ว ให้ล่างออกบนเหมือนแอดเลย ให้บนออกล่าง บนก็ยังไปไม่ถึงเลย หลักร้อยลาภลอยปักหลักค่ะงวดนี้หลักร้อยแปดสองห้าสี่ค่ะ สิบก็เก้า เก้าหกเจ็ดศูนย์หน่วยเจ็ดห้าสองสามค่ะสองคู่ตัว แคปไปดูได้ค่ะ ไปเทียบกันดูได้ อ่า เสียดาย คู่โต๊ด สามหกสามออกสามสามหก คู่โต๊ด เข้าที่คู่โต๊ดบนนะจ๊ะงวดที่แล้ว อ่า ลาภลอยปักหลักจ้าเลขท้ายสองตัวสองเจ็ดศูนย์เจ็ดนะคะ อ่าหลักสิบหลักหน่วยประมาณนี้เลยค่ะแคปได้แคปค่ะ อ่างวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะให้สองเจ็ด สอง เก้าสองห้าไม่มีสองหนึ่งนะจ๊ะ มาแค่หลักสิบนะจ๊ะหลักหน่วยเขาไม่มาค่ะ หน้านี้อย่ามองข้ามข้อมูลหลักสิบศูนย์กับเก้าค่ะ ท้ายสองตัวมีเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะคะเก้าเก้าแปดเก้าค่ะ ลาภลอยเนาะ หลายหน้ามากเลย ตัวเลขเขาเยอะมากลาภลอยนะ อ่า อย่ามองข้ามงวดที่แล้วไม่เข้านะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะ ประมาณนี้ค่ะ อืม หน้านี้ ตัวหนังสือค่อนข้างที่จะใหญ่แอดชอบลาภลอย ข้อมูลเลขดับค่ะงวดนี้แคปไปดูได้จ้าหลักร้อย ดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอืม สิบเขาหลุดนะคะเขาให้สาม โอ้ยไม่ใช่ดิงวดนี้เนาะ อ่ามาดูข้อมูลงวดที่แล้ว อ่าหลักสิบเขาหลุดจริงๆด้วยงวดที่แล้ว ฮ่า มันออกสามสามหกอ่า ฝันดีค่ะสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดสามแปดเก้าแปด อ่าเลขสวย อ่างวดที่แล้วก็ให้สามห้าห้าสามเลย ไม่เข้านะคะงวดที่แล้วค่ะ ยาใจคนจนงวดนี้ค่ะสามหกสี่สามเจ็ดเลยค่ะ อ่าสามหกสี่สามเจ็ดสามเจ็ดสามสี่สามสามสามสองสามห้าค่ะ อ่านี่น่าจะล่างเจ็ดสองเจ็ดเก้าเลยจ้ะ อ่า งวดนี้ใหม่อีกแล้ว งวดเก่า เจ็ดสองเจ็ดเก้ามาอีกแล้วจะมางวดนี้หรือเปล่าเจ็ดเก้าเนี่ย อืมไม่มาสักรอบ งวดนี้ให้เหมือนเดิม อ่าลาภลอยปักหลักจ้าตรงนี้ ตรงนี้เจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ดจ้าทิ้งทวนท้ายเล่ม ตรงนี้เคยเข้ามาแล้วนะแต่มันนานมากแล้วนี้ก็ไม่น่าจะเข้าหรอก มั่นใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่หนึ่งสี่ สี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งเจ็ดเลยจ้าประมาณนี้เลยค่ะ งวดที่แล้วก็ไม่ใกล้เลยนะคะ ไม่ใกล้ไม่เคียงเลยนะคะอ่า ประมาณนี้เนาะ อ่าต่อไปเลขแสนเฮงข้อมูลหลักสิบนะคะ ท้ายปกค่ะ เจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดสี่ค่ะศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดศูนย์สี่ค่ะตรงนี้เก้าเจ็ดห้าเจ็ดอ่าออกล่างหรือเปล่าเก้าเจ็ดห้าเจ็ดเนี่ย อ่าต่อไปเลย สิบหน่วย แอดไม่ค่อยสนใจดูใครอยากแคปไปขยายดูได้นะคะใครชอบ หนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะ อืมอ่าหน้าปกท้ายเล่มค่ะใครแคปแคปได้ค่ะเอาไปขยายดูได้ค่ะมีคนชอบอยู่ อันนี้ก็จะ เล็กไป อันนี้เล็กอยู่แต่ว่ามันก็ ถ้าชอบใหญ่ๆก็แคปเอาไปขยายดูได้ถ้าติว่ามันเล็กอ่าท้ายปกงวดนี้ค่ะ ลาภลอยค่ะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ